สวัสดีค่ะครูกุลค่ะ วันนี้ครูกุลอยู่กับคุณแม่ทอฟฟี่นะคะ ซึ่งตอนนี้ สามสิบห้า สัปดาห์แล้ว อีกไม่กี่สัปดาห์จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสาวคนที่สองแล้วใช่ไหม่คะ
ใช
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ช่วงนอนมีอาการตะคริวอะไรไหมเอ่ย
ค่ะ ก็มีบ้างเป็นตะคริวบางวันบางวันก็เดินเดินอยู่ก็เป็นตะคริวก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีเลยค่ะ อี พี นี้นะคะเหมาะเลยค่ะสำหรับช่วงเป็นตะคริว เป็นช่วง sit work นะคะ exercise นะคะ เป็นการยืดช่วงหน้าแข้งน่องนะคะ และ hamstring ของเรา อุปกรณ์วันนี้นะคะใช้ Blue Band ค่ะ และสำหรับคุณแม่นะคะ วันนี้มานั่งกับพื้นเนาะ มีเบาะมีหมอนรองรับ support ช่วงก้นกบก็ดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมานั่งขัดสมาธินะคะ ส่วนคุณแม่นะคะ สามารถใช้เบาะรองนะคะ เพื่อ support นะคะพวกก้นกบได้นะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากการนั่งขัดสมาธินะคะ หายใจเข้าสองแขนค่ะ ประคองน้อง ดึงเอวขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เรายังใช้หน้าท้องในการพยุงน้องขึ้นมา แล้วก็ใช้เอวของเราเหยียดลำตัวยาวๆ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกเป่าออกจากปากค่ะ หายใจเข้าดึงซี่โครงนะคะ แล้วก็สันหลังเหยียดยาวให้มีสเปซในท้องนะคะ ให้น้องดิ้นได้นะ หายใจออกค่ะ คราวนี้นะคะ สองมือนะคะ วางด้านข้างค่ะอ่าฮะเราจะเริ่มจากที่ใช้ยืดเอวขวาก่อนนะคะ มือซ้ายด้านข้างปลายนิ้วแตะพื้น มือขวาเหยียดข้างใบหู ยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้า โน้มไปทางซ้ายผ่อนข้อศอก งอข้อศอก ถ้าเผื่อคุณแม่สามารถเอาข้อศอกแตะพื้นได้แตะได้เลยนะคะพยายามเหยียดใกล้ๆกดหัวไหล่ลงไป หน้ามองเพดานเข้าไว้นะคะ เราจะได้ยืดช่วงนี้ได้เลยค่ะ หัวไหล่สี่ข้างนะคะ แล้วก็เอวนะคะ ยืดไปไกลๆ เหมือนมีคนดึงสะโพกกับหัวไหล่ออกจากกัน หายใจเข้า คราวนี้นะคะ วนวงกลมค่ะ มือวนวงกลมผ่านหน้า ไปด้านหลัง ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่หน้ามองปลายนิ้วตลอดเวลา หมุนมาแล้วนะคะ ขอหมุนกลับด้วยค่ะ ถูกต้อง นอกจากเรายืดสีข้างช่วงเอวแล้วนะคะ เราจะมีโมเมนตี้ระหว่างหัวไหล่ด้วยนะคะ รอบข้อต่อหัวไหล่ถูกทำงาน อ่าฮะ กดหัวไหล่ลงคลายคอเยอะๆ กลับมาตรงกลาง สองแขนนะคะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ คราวนี้มือขวาค่ะคุณแม่คะ จับไปที่ข้างข้างขาซ้าย บิดลำตัวไปด้านหลัง Spiral Twist ยืดตั้งแต่กล้ามเนื้อต้นคอนะคะ กล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อช่วงเอวค่ะ เก็บน้องแล้วก็ยืดทุกอย่างขึ้นไป น้ำหนักอยู่ที่หน้าท้องมากกว่าช่วงก้นกบนะคะ กลับมาค่ะ คราวนี้ขอ side stretch อีกรอบหนึ่งนะคะ แขนซ้ายเหยียดข้างใบหูค่ะ หายใจเข้าลึกๆ โน้มไปทางขวาค่ะ หน้ามองเพดาน สไลด์แขนไปด้านข้างได้หรือกดข้อศอกลงมานะคะ ยืดช่วงเอวนะคะ กับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
สะโพกใช่แล้วคุณแม่อุ้ยข้างนี้ได้เยอะกว่าข้างที่แล้ว แน่นอนเลยว่าต้องอุ้มลูกฝั่งใดฝั่งหนึ่งใช่ไหมอ่าฮะถ้าเราอุ้มลูกฝั่งซ้าย แน่นอนนะคะ ด้านซ้ายเราจะยืดมากกว่าด้านขวาแน่ๆเพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณแม่ทอฟฟี่เอี้ยวด้านขวาได้น้อยกว่าด้านนี้นะอ่าหมุนสิอ่าหมุนคออ่อมหัวไหล่ได้เลยค่ะอ่าฮะ วาดผ่ามาทางสะดือได้เลยจ้า หายใจเข้าลึกๆอ่ะหมุนมาแล้วก็ต้องหมุนกลับด้วยนะคะ Exhale หายใจ ยืดลำตัว มองเพดาน อ่ะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ จากนี้คะคลายตัวขึ้นมานะคะ Spiral Twist ค่ะ มือซ้ายนะคะ จับด้านข้างขาขวา ยืดลำตัวแล้วก็ด้านมอง ด้านหลัง Spiral Twist ค่ะ ยืดลำคอขึ้น เชิดหน้าอกเข้าไว้ เก็บหน้าท้องยืดเอว นับสาม นับสอง คลายตัวมาค่ะ คราวนี้เรามายืดช่วง calf muscle นะกล้ามเนื้อน่องแล้วก็กล้ามเนื้อ hamstring กัน คราวนี้ส่งขาซ้ายไปด้านหน้าค่ะ ขาขวานะคะพับไว้เลยนะคะ relax เอาที่คุณแม่สบายใจ ขาซ้ายเฉียงเฉียงนะมุมไปด้านหน้านิดนึง คราวนี้จับ Blue Band นะคะ หรือ elastic band ไม่มีไม่เป็นไรเลยใช้ผ้าขนหนูได้นะคะ ประคองไว้ขึ้นมาเหนือนิดนึงทางจมูกเท้าอ่ะฮะ เก็บน้องแล้วก็ยืดตัวขึ้น กดหัวเข่าลง ถ้าไปต่อได้สามารถดันส้นเท้าขึ้นมาลอยจากพื้นได้เล็กน้อยนะคะ ท่านี้ช่วยอะไรบ้างเอ่ยตอนนอนคุณแม่ตะคริว นะตะคริวนะกลางดึกกลางดื่นตื่นมาอยู่บนเตียงนั่งกับลงมานั่งที่พื้นดีกว่า นั่งที่พื้นดีกว่า เตียงมันยุบกันไป แล้วมันทำท่านี้ ไม่มี Blue Band ไม่มี elastic band ใช้ผ้าได้ แล้วคลาย อ่ะฮะ นับไว้สักประมาณห้าทีวินาทีแล้วก็คลายออกอ่ะฮะยืดตัวนะคะคราวนี้เราใช้ Blue Band ใช้ elastic band เราได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ในการดึงขึ้นมาด้วยนะฮะเราได้ยืดตั้งแต่หน้าน่องนะหน้าแน่หน้าแข้งน่องนะคะ แล้วก็ hamstring ด้านหลังนะคะ คลายตัว อ่ะฮะ หายใจเข้าลึกๆ ยืดตัว แล้วยืดตัวขึ้นมาค่ะ เมื่อไหร่ที่ส้นเท้าลอยขึ้นมานะคะยืดหน้าแข้งน่องนะตะคริวตอนกลางคืนนะ จะได้คลายด้วยนะคะอ่ะคลายตัวตอนนี้นะคะ ขอเป็น inner thigh ปล่อย Blue Band ได้เลยนะคะ เปิดขาด้านข้างนะคะ ด้านข้างสะโพกเด้าที่มากที่สุด เท่าที่คุณแม่ทำได้มากที่สุด หันหน้าไปด้านหน้า คราวนี้มือซ้ายประคองที่หน้าแข้ง มือขวายืดลำตัว side stretch เหมือนเดิมค่ะ ยืด inner thigh เข้าไว้ inner thigh นะคะ คือกล้ามเนื้อขาด้านในของเรานะคะ ตอนนี้เป็นไงคะ เห็นว่าจะมีการมีตะคริวตอนกลางคืนเจ็บ
มีบ้างใช่ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับช่วงขาด้านในบ้างเอ่ย
ตอนนี้รู้สึกยืดค่ะแล้วก็ตรงนี้ด้วย
อือหือ ใช่ค่ะ เพราะว่า side stretch นะคะ เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องขยายมาข้างหน้า มันดึงไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่กล้ามเนื้อด้านหลังด้านข้าง อ่ะ คราวนี้ hold ไว้นะคะ reach out สาม reach out สอง แล้วคลายตัวกลับมาที่หนึ่งค่ะ โอเค คราวนี้คุณจะเปลี่ยนด้านนะคะ คุณแม่ขา งอขาซ้ายเข้ามา ขาขวาเหยียดไปข้างหน้า ขอทำท่า hamstring แล้วก็ calf muscle ก่อน อ่ะ ขึ้นมาตรงจมูกเท้านิดหนึ่ง เก็บหน้าท้องยืดตัวขึ้น ถูกต้อง กล้ามเนื้อหัวไหล่ดึง blue band จริง กล้ามเนื้อหน้าท้องและเอวดันตัวขึ้นสูง น้ำหนักอยู่ที่หน้าท้อง แล้วก็คลายตัว สามารถทำเองได้ที่บ้านได้นะคะ โดยการใช้ผ้าขนหนูนะ หายใจเข้า แล้วก็ยืดตัว หายใจออก เป่าออกจากปาก สาม สอง แล้วก็คลายตัวอ่ะคุณขออีกรอบนึงนะคะสำหรับข้างนี้ หายใจเข้ายืด เปิดหน้าอกบีบสะบักไว้ กดหัวไหล่ลง แล้วก็คลายตัว ปล่อย blue band มาเป็น side stretch ได้เลยค่ะ ขาขวาเปิดด้านข้างอ่าแขนซ้ายเหยียดยาว ยืด หายใจเข้า หายใจออกโน้มไป นอกจากเรา stretch แล้วนะคะ เรายังเป็น active movement ด้วยในการกระทำนะคะ ในการยืด บางทีเราก็จะมีการ attack ในการกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อด้วย อย่างเมื่อกี้เราดึง blue band เราได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ คราวนี้ลอง reach ออกไป bounce ไป bounce ไป bounce ไป คลายกล้ามเนื้อช่วงเอวข้อต่อเอวนะคะ จากสะโพกนะคะ นับสาม นับสอง แล้วคลายกลับมาค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้ท่าสุดท้ายของเรานะคะ เราจะทำท่า pigeon กันนะคุณแม่นะ คราวนี้นะคะ pigeon นะคะ ต้องเอาเบาะออกนิดนึงนะ ถูกต้อง เราจะได้ยืดกล้ามเนื้อก้นนะคะ หรือว่า under glute คราวนี้คุณแม่หันทางด้านนั้น แล้วขอขาซ้ายนะคะ หัวเข่าหน้าสะโพก เหยียดขาขวาไปด้านหลัง คว่ำสะโพกมา ค่อยๆไต่มือโน้มไปข้างหน้าหลังเฉียง ยืดน้องขึ้นหาขึ้นมาหาทางทรวงอกข้างบน อ่า ประคองน้องเอาไว้นะคะ คราวนี้สังเกตได้ว่าแม่ทอฟฟี่นะขาหลังเหยียดยาวแน่นอน under glute ถูกยืดไปหาปลายเท้า น้ำหนักตัวของคุณแม่นะคะกำลังกดลงไปที่ก้นด้านซ้ายนะ ก้นด้านซ้ายและ outer glute ด้านซ้าย ถ้าตอนนี้คุณแม่ยังท้องเล็กอยู่สามารถงอข้อศอกตามครูคุณได้นะคะ ข้อศอกสองข้างงอ แต่อย่าลืมนะคะ ให้มี space ระหว่างท้องนะคะ กับหน้าขาของเราด้วยนะคะโฮไว้ค่ะ สา ม สอง หนึ่ง ค่อยๆคลายตัวขึ้นมาอ่ะกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะค่อยๆประคองตัวมานะคะ คราวนี้เป็นขาซ้ายด้านหน้า ขาขวาอ่ะขาขวาด้านหน้าค่ะขาซ้ายเหยียดยาวยืดลำตัวประคองน้องขึ้นกดหัวไหล่รีแลกซ์คอหายใจ ถูกต้องค่ะท่านี้นะคะก็ดีมากนะคะสำหรับการอ่านยืดปกติปกติเมื่อกี้เรายืดหน้าขาไปแล้วยืดหลังขาไปแล้วยืดขาก็คือน่องไปแล้วก้นของเราก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะบั้นท้ายเรานะคะเป็นตัวรองรับ support นะคะเวลาเรานั่งเรายืนเนาะคุณแม่เนาะตอนนี้เรามีน้ำหนักที่ใหญ่ขึ้นนะคะอาจจะมีการเกร็งและการเมื่อยมากขึ้นอ่ะสาม สองคลายตัวขึ้นมาค่ะ ก่อนจะจบกันนะคะวันนี้ก็มี trick อีก trick หนึ่งนะคะที่ท่า butterfly ท่านี้จะได้ยืดเชิงกรานเนาะสำหรับเตรียมพร้อมคุณแม่เพื่อที่จะคลอดธรรมชาติอ่ะฝ่าเท้าประกบกันนะคะสองมือประคองจับไว้ที่ตรงข้อเท้าหายใจเข้ายืดตัวอ่าแล้วพับหน้าขาลงไปเยอะๆ สังเกตเลยว่า inner thigh ได้ถูกยืดด้วยเชิงกรานและหุ่นของคุณแม่ได้ถูกขยายด้วยนะแต่คราวนี้เราจะสร้างแรงต้านค่ะคราวนี้โฮหัวเข่าขึ้นมานิดนึงนะคะประมาณสามเหลี่ยมหายใจเข้ายืดหน้าอก หายใจออกพยายามกดเปิดข้อศอก ใช้แรงต้านของหน้าท้องนะคะและข้อศอกดันออกไปพยายามไม่เอาหัวเข่าลงพื้นนะคะใช้แรงต้านใช่แล้วจากเชิงกรางและ inner thigh กลับมาตรงกลางอีกรอบนึงค่ะอ่ะพับก่อนคลายกล้ามเนื้อนิดนึง สาม สองงอหัวเข่าขึ้นมาพับหัวเข่าขึ้นมาอ่ะสามเหลี่ยมแล้วเปิดข้อศอกต้านออกไปเลยค่ะ มีแรงต้านออกเยอะๆยืดหลังสาม สองคลายตัวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่เป็นไงบ้างเอ่ย
เรียบร้อย ยืดดีค่ะอยากยืดต่อ่เลย
ใช <laughs> อันนี้นะคะเหมาะสำหรับลายเหมาะสำหรับตอนกลางคืนเวลาคุณแม่นอนอยู่มีความรู้สึกปวดเมื่อยตะคริวเนาะท่านี้ยืดได้เลยค่ะแต่แน่นอนต้องทำที่ไหนทำที่พื้นนะคะวันนี้แอบเสริมท่าสุดท้ายเป็นการที่แบบว่าช่วยคุณแม่สำหรับคุณแม่ท่านไหนที่อยากจะคลอดเตรียมคลอดแบบธรรมชาตินะเปิดเชิงกรานกับ
อ๋อ ค่ะ
inner thigh กับเราค่ะเจอกันครั้งหน้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปสนุกๆจากพวกเราทีม Physique เจ็ด Bangkok นะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะ